มาเลยมาเลยครับสุกพร้อมทานสุกพร้อมคานเป็นลูกก็ได้แข่ไนไปแข่งไปบอกได้เลยนะครับลูกค้ามาด้วยกันนะสามารถอะ,อะไรนะแชร์กันได้นะครับผมต่อบินนะครับ เราค่อยไปหารกันได้าามาเลยราคาเริ่มต้นที่หนึ่งรอบาทก็มีนะครับหนึ่งพูหนึ่งพูนี่สโลเครับลูก้า4โลเก้าเก้าร้อาเก้าร บอกเองเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวอ้วอมพักครับเดี๋ยวอ้อมพักครับเติมพลังเติมพลังพัดเบรกพักเบรกว้าวสวยๆเลย <laughs> มือสองมือสองมือสองขานหน่อยมือสองจะขยับเป็นขึ้นมือวางอันดับหนึ่งเ <c oughs> จ็งครับบอกชุด การปอกแบบง่ายๆนะครับ ได้ห้าปูนะครับห้าปูยังช่วย ได้พูใหญ่หน่อยพูใหญ่มากผู้นี้เต็มกล่องพอดีเลยรุ่กนกรจะได้ภาพสวยๆผูใ้ใหญ่ใหญู่ใหญ่ๆเรียบร้อยครับ,บเต็มกล่องเลย,เลยสวยเลย ครับผมขอบคุณคบมาเลยแบบเป็นแพ็คนี่ครับเลือกได้เลยนะครับเนี่ยฉีดละห้าเก้านะครับเก้าร้อยแปดสิบเจ็าทเจยดเ็ดสิบเต็มกลบอ,องทเรุเห็นสิบเทาบเ็เ็ เลง<ห>เล,ง,เลงไว้เลยายูนครับยกมาเลยยกยกได้ไหมหาเลือกเลงลูกไว้เลยครับอ๋อเดี๋ยวดูให้ครับดูดูข้างในครับ <laughs> <laughs> จะแข็งกว่ากรอบนอกนุ่มในขึ้นมาหน่อยแข็งขไปกร<ด>อบกรบอบนี้กรอบวางกรอบกรอบไวอยากให้พ่อค้าดูให้ก็ได้ครับกรอบนอกนุมน่มในกรอบลงมาหน่อยใช่บางทีเรา <laughs> มาเรียกหน้าละขอบ <c oughs> ใจเลย รวย่วยเลย ร่วนลายห้าภูอีกครับลุงนี่ห้าภูชาเก่งมากนะครับชาร์จที่นี่นะครับเลือกทานแบบแบบรู้หมดแล้วครับเลือกถูกหมดแล้วเลือกมาเองห้าภูห้าปูทั้งนั้นเลยแบบเป็นแพ็กก็มีครับสป็นแบบคนกินน้อยนะครับเริ่มราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แะหนึ่ง0บาทเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับครับลุดน,นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝาก like, กดไลค์กดแชร์นะผมกดสติ๊กเกอ์ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านที่เรียนร้านทจ่อ้อมตลาดนันเดบินนะครับร้านเปิดทุกวันนะผมหรือไม่ก็สั่งซื้อในแฟนเพจที่เรียนทจ่อ้อมตลาดนันเดบินมีขายตลอดปีนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรียบร้อย